คือต่อไปเนี่ยคุณชาลีต้องชวนแฟนคุณชาลีมาที่นี่ที่ออฟฟิศเรานะครับแล้วคราวนี้ได้คิดเอาไว้หรือยังครับว่าจะชวนยังไง
คิดไว้คร่าวๆแล้วครับแต่ผมต้องพึ่งคุณส้มโอหน่อย
ส้มซ่า
ส้มซ่า
หยอกครับหยอกจำได้ครับ <laughs> คือแผนเป็นอย่างนี้ครับคือผมต้องทำให้แฟนผมเข้าใจผิดคิดว่าผมมีกิ๊ก แล้วต้องให้คุณส้มโอเนี่ย
ส้ม
ส้ม
เออ
ซ่า
ซ่า
ส้มซ่าเนี่ยแกล้งทำเป็นกิ๊กผมรบกวนหน่อยนะครับ
เออแล้วอย่างนี้ส้มซ่าจะไม่โดนลูกหลงเหรอคะ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับวันนี้แฟนผมไม่ได้พกปืนมา หยอกครับผม <laughs> หยอกเก่งผมว่าหยอกหยอกหยอก
ส้มไม่เป็นไรหรอกมั้งแป๊บเดียวเองไม่โดนอะไรหรอกนะแล้วเดี๋ยวพอคุณพลอยใส่มาเราก็เฉลยแล้ว
ฮัลโหล นี่เธอเป็นใครอ่ะทำไมถึงมีเบอร์โทรศัพท์มือถืออยู่ในเบอร์ของแฟนฉันฮะฉันคือตัวจริงอะจ้ะโอ้ไม่กลัวหรอกจ้าลงมาสิจ้าอยู่ที่ออฟฟิศนี่แหละจ้า อีนี่มันเป็นกิ๊กพี่ใช่ไหม
ฮะ เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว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 
ใกล้เธอที่ไรก็อายอายอายไปไม่ถูกแล้ว ต้องทำยังไง